มีเรื่องจีนหลายเรื่องอยากชวนคุณผู้ชมคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแผ่วทีเดียว ล่าสุดนะคะมีตัวเลขนะคะว่าเศรษฐกิจจีนยังดูเหมือนว่าจะไม่ฟื้นกลับมาได้ค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจยังชะลอต่อเนื่องห้าไตรมาสเลยนะคะ Bloomberg รายงานนะคะว่าอาจจะไม่ใช่จบที่ห้าไตรมาสนะคะมีแนวโน้มที่เศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวอยู่ในช่วงไตรมาสสามของปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องเป็นปีที่เป็นไตรมาสที่หกด้วยเช่นเดียวกันนะคะถามว่าเห็นได้จากอะไรมีหลายตัวเลขทีเดียวค่ะอย่างแรกคือการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะคะช่วงเจ็ดเดือนแรกอยู่แค่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยทีเดียวนะคะนอกเหนือจากนี้การใช้จ่ายสาธารณะในช่วงครึ่งแรกของปีก็หดตัวลงนะคะซึ่งก็สะท้อนนะคะว่าการระดมเงินจากโครงสร้างพื้นฐานผ่านการขายพันธบัตรก็มีอัตราที่ช้าลงด้วยสามก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นปัญหาที่ลากยาวมานานพอสมควรค่ะล่าสุดก็พลิกฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเองแม้ว่าอัตราการชะลอตัวจะลดลงบ้างแล้วนะคะราคาบ้านลดลงในอัตราที่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนักเมื่อเทียบเป็นรายเดือนแต่ว่าถ้าดูแล้วนะคะราคาเริ่มต้นของบ้านใหม่ยังลงต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะแปลว่าราคาบ้านปีที่แล้วสมมติอยู่ที่ร้อยเนี่ยราคาบ้านใหม่ปีนี้จะอยู่ที่ แปดสิบ เท่านั้นเองค่ะส่วนการลงทุนโดยรวมนะคะก็ขยายตัวเล็กน้อยแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งกอลแมนแซกก็บอกนะคะว่าถ้าดูตัวเลขดังกล่าวแล้วเนี่ยนะคะก็จะพบว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะพบว่าการลงทุนก็หดตัวลงในภาคของเอกชนนั่นเองค่ะส่วนในด้านของความกังวลเกี่ยวกับความเชื่อมั่นที่ลดลงต่อเนื่องแล้วก็การหดตัวลงของสินเชื่อครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะเริ่มมีการตั้งคำถามแบบที่เราคุยกันวันก่อนเลยนะคะว่าจะมี balance sheet recession หรือเปล่าหรือว่าการที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยเข้าสู่ช่วงภาวะถดถอยในงบดุลเช่นเดียวกับญี่ปุ่นนะคะทำให้คนจีนระวังการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะสนใจแต่การหาเงินเพื่อใช้หนี้แล้วก็การหาเงินเพื่อเก็บเงินแต่ว่าไม่ได้หาเงินมาเพื่อใช้จ่ายซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็จะสร้างแผลเป็นทางเศรษฐกิจจีนให้ลากยาวเหมือนที่ญี่ปุ่นเคยเจอในช่วง lost decade นั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาภาวะเงินฝืดหรือว่า deflation ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้หลายคนจับตาไปที่รัฐบาลแล้วค่ะว่าจะมีความกล้ามากน้อยแค่ไหนในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลังแบบแรงๆนะคะเพื่อให้คนจีนเนี่ยกลับมาจับจ่ายใช้สอยเพราะไม่เช่นนั้นเองเศรษฐกิจจีนไม่น่าจะฟื้นตัวแล้วก็ไปถึง จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายที่ตั้งเป้าเอาไว้ได้นั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ